สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับผมไชโยโชว์พระนะครับ นานมากนะครับนานมากแล้วที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับ วันนี้ก็ ขอนำเสนอนะครับพระเหรียญกันบ้างนะครับ เมื่อก่อนนั้นไชโยโชว์พระนะครับ ไลฟ์ พระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินนั้น ไม่มีจะไลฟ์แล้วนะครับ ก็เลย เอาเหรียญที่สะสมไว้นะครับ มาไลฟ์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่แบ่งปันกันนะครับ มีด้วยกัน3เหรียญนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับชนะจนเล็กนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆนะครับส้มๆเลยนะครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สมัยพีคๆนะครับ หน้าวัดนะครับ ราคานะครับราคาสูงมากนะครับราคาประมาณ 1,500 นะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้ผมไชโยโชว์พระนะครับ จะมาขอแบ่งปันนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ก็อยากจะขอนำพระ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรุ่นชนะจนเล็กนะครับ ปี56นะครับ มาแบ่งให้เพื่อนพ้องน้องพี่ เอาไว้บูชากัน เอาไว้เก็บ เอาไว้ใช้นะครับ เหรียญละ500 บาทนะครับลดให้พิเศษสุดๆเลยนะครับ แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับรับประกันความแท้ 100% นะครับ ไม่แท้ยินดีคืนเงิน ให้แน่นอนนะครับรับประกันความแท้นะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยชนะจนเล็กนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ผิวส้มๆแป๊ดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โค้ดลึกๆนะครับโค้ดตอกลึกๆเห็นไหมครับ มีความคมนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับแกะกล่อง รอยตัดต้องแบบนี้นะครับรอยตัดเห็นไหมครับเป็นฟันเฟืองเลยนะครับรอยตัด รับประกันความแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมครับ คมมากนะครับสวยงามมากนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนสนใจนะครับ แบ่งให้นะครับเหรียญละ500 บาทนะครับ ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ไชโยโชพระนะครับ0929359477นะครับ โทรกันเข้ามานะครับแบ่งให้ใช้นะครับแบ่งให้นำไปเก็บ มีด้วยกัน2เหรียญนะครับพร้อมกล่อง เดิมจากวัดเลยนะครับ เหรียญนี้ไม่แบ่งนะครับผมจะเก็บไปใช้เองนะครับ เพราะว่าไม่มีกล่องนะครับก็ไม่อยากให้เพื่อนพ้องน้องพี่ไปนะครับ เอาแบบที่มีกล่องแท้ๆเลยดีกว่านะครับ จะได้เอาไปเก็บ แบบมีกล่องกันเลยนะครับ สมัยพีคๆนะครับอย่างว่านะครับเศรษฐกิจนะครับ พีคๆราคาหน้าวัดนะครับสมัยก่อน 1,500 นะครับ ตอนนี้ผมไชโย โชว์พระนะครับ จะมาขอ อยากให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ มีพระดีๆ ไว้ใช้ไว้เก็บกันนะครับลดให้ราคาพิเศษนะครับ500 บาทนะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกชนะจนเล็กนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ 0929359477 นะครับ เพื่อนพ้องพี่น้องพี่คนไหนสนใจ โทรเข้ามาเลยนะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ผลงาน มาตลอดนะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนนะครับคิดถึงทุกๆคนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ